และตอนนี้นะคะก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ คุณอดุลศักดิ์กับน้องนิดหน่อยนะคะ เข้าสู่ครอบครัวโตโยต้านะคะ หน้าหวานหวานของลูกค้าดิฉัน
何？お前はもう死んでいる。
เมื่อก่อนหนุ่มๆเนี่ยพี่สักลิงลมนะเว้ย ใครเตะพี่ล้มนะไม่เป็นไร แต่อย่าซ้ำนะ ถ้าซ้ำพี่ลุกขึ้นมาพังงาด
เหมาะกับดอกไม้หวานๆนะคะ วันนี้ค่ะต้องยินดีต้องยินดีอะไรยินดีไปแล้วเข้าสู่ครอบครัวโตโยต้าของเรานะคะ แล้วก็ต้องขอบพระคุณที่เลือกพิวกิฟดูแลนะคะก่อนเลยนะคะต้อนรับกันเสร็จแล้ว
ค่ะ
วันนี้เดินทางกันมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากนครปฐมค่ะ
นครปฐมนะคะ มากันยังไงคะ
ให้ญาติมาส่งค่ะ
ให้ญาติมาส่งนะคะ วันนี้อยู่อำเภออะไรคะนิดหน่อยนครปฐม
อำเภอบางเลนค่ะ
อ๋ออยู่บางเลน บางเลนนี่เหมือนเป็นอำเภอเมืองไหมเป็นอำเภอใหญ่ไหมของบางเลน
บางเลนไม่ใหญ่ค่ะ
ไม่ใหญ่มากใช่ไหมคะแต่ไม่รู้ว่าไปนครปฐมที่ไรเจอป้ายบางเลนตลอดเวลานะคะแสดงว่ายังไงต้องเป็นเส้นหลักใครๆก็ต้องผ่านทางนั้น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อะไรนะคะ
เลนเยอะ
เลนเยอะเฮ้ยมีมุกเป็นไงล่ะบางเลนเลนเยอะนะคะ เป็นคนนครปฐมกันเลยปะคะ
ไม่ค่ะเป็นคนสุรินทร์ค่ะ
เป็นคนที่ไหนกัน เป็นคนสุรินทร์ทั้งคู่เลยไหมคุณศักดิ์ด้วยไหมคนสุรินทร์นี่หน้าหวานอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ นี่หวานเหรอคะนี่หวานเหรอคะ
เนี่ย เนี่ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
โอเควันนี้ อะไรนะ อ๋อดิวบอกเพื่อนดิวก็เป็นคนสุรินทร์
อ๋อ แสนกล้า
แสนกล้า
คนละอำเภอมั้งครับ
คนละอำเภอจริงไหมที่เขาบอกอำเภออะไร
น่าจะคนอำเภอ อำเภออะไรคะ เพื่อน
ทั้งหมู่บ้านเลยมันจริงไหมเขาบอกว่าคนสุรินทร์นะถ้าทั้งหมู่บ้านนะนามสกุลอะไรเหมือนจะนามสกุลนั้นเยอะๆเลยอ่ะ
อ๋อ จะเยอะค่ะใช่ค่ะ
จะเยอะใช่ไหม เหมือนหมู่นั้นก็จะเหมือนเป็นเครือญาติพี่น้องกันหมดเลยนะคะอันนี้เรานามสกุลนะคะ
ใช่ค่ะ
มีสุขแก้วสุข
แก้วสุก
แก้วสุก
แก้วสุขนะคะและที่อำเภอมีแก้วสุขเยอะไหมคะ
ก็ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
เออหล่อๆอย่างผมมีคนเดียวว่างั้นนะคะโอเคแล้วไม่อยู่นครปฐมกันนานยัง
มาอยู่ห้าปีค่ะ
ห้าปีแล้วมาด้วยกันเลยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จับมือกันมาเลยห้าปีนี้
จับมือกันมา <laughs> จับมือกันมาหลายปีแล้วแต่ว่ามาอยู่นครปฐมนี่ห้าปีใช่ค่ะ
<laughs> อ๋อ ห้าปีนะคะโอ้ยจับมือกันมาหลายปีกับอาชีพนะคะมาทำอาชีพอะไรกันที่นครปฐมคะ
อ่า เรียกว่าอะไรอันนี้เขาจะมาเหมาทำบ่อพักอะค่ะ
อ๋อทำบ่อพัก
ส่วนหน่อยนี้ก็คือเป็นธุรการของบริษัท
งานธุรการก็เป็นพนักงานบริษัทนี่แหละดิวก็เป็นอาชีพเฉพาะทางนะคะทำบ่อพักนะคะพักน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะบ่อ
ใช่ครับ
หรือพักใจคะ
พักน้
น้
<laughs> พักน้ำแซวลูกค้าตลอดเลยพักน้ำนะคะแล้วก็งานมีต่อเนื่องเลยไหมคะ
ำมีต่อเนื่อง
อยู่ห้ามาห้าปีเนี่ยไม่มีหยุดเลยงาน
ำไม่มีครับ
ไม่หยุดวันอาทิตย์ก็ทำ
เนาะไม่ วันอาทิตย์ก็ทำจริงๆนะวันนี้รับรถนะคะก็คือไม่อยากมานะคะอยากให้เซลล์ไปส่งนะคะแต่ด้วยความอ่าเซลล์ให้ก็อยากให้ลูกค้ามาเที่ยวอยุธยาเช่นกันนะคะก็เลยแบบ อ้าวไม่ถามรุ่นมัวแต่เมาส์มอยลูกค้าอ้าววันนี้มาซื้อรถเป็นรุ่นอะไรกันคะนิดหน่อย
เอ่อโตโยต้า Z Edition
อ่ะ Z Edition ใครเป็นเลือกคนเลือกรุ่นท็อปคะเกรดรุ่นมิดควรดูสักหรือนิดหน่อยเลือก
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเลือกเรามีหน้าที่เลือกอะไรบ้าง
ไม่มีหน้าที่อะไรแล้ว
มีหน้าที่อะไร <laughs> มีหน้าที่ขับอย่างเดียวนะคะ
เข้าอย่างเดียว
เมื่อกี้ไป test แล้วกับพวงมาลัยที่ปรับได้สี่ทิศทางเป็นยังไงคะ
ดีมากเลยครับ
รู้สึกโอเคนะ
ครับผม
โอ้ทำให้สมรรถนะการขับขี่จะดีขึ้นนะคะ
ใช่
นะแอร์เย็นไหมคะเมื่อกี้ที่พี่กิ๊บพาตรวจรถแล้ว
เย็นเจี๊ยบนะครับ
เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ใช้จุดประสงค์อะไรคะอันนี้เป็นรถคันแรกไหม คันที่เท่าไหร่แล้ว
อืมถ้าเป็นชื่อเขาอะคันแรกเพราะว่า
อ่ะ
ครับผม
เอ้ยอ่ะเพราะว่าไอมีอีกคันนึงเป็นชื่อหน่อยคันแรก
อ่าอีกคันหนึ่งเป็นรถเก๋ง
ใช่
ที่เมื่อกี้เล่าเมาส์มาว่าแต่งเครื่องเสียงแบบเต็มระบบเลยแล้วคันนี้เอาไง
ใช่
อันนี้ไม่แต่งนะ
ไม่ทำอะไร
ไม่แต่งเอาขับเดิม
ครับ ขายเหมือนเดิม
อ่าเอาไปใช้งานอะไรคะคันนี้จุดประสงค์
ก็ใช้ส่วนตัวค่ะ
ใช้ส่วนตัวเนาะโอเคนั่นแหละค่ะก็คันรถเก๋งก็ตีตู้ไปซัดเต็มลำแล้วอ่ะคันนี้ก็ต้องเอาไปใช้วิ่งกลับบ้านเนาะเห็นว่าจะกลับบ้านแล้วอีกสองสามวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกรถใหม่ป้ายแดงแล้วกลับบ้านเลยเอาไปโชว์คนที่บ้าน
โชว์คนที่บ้าน
แต่รู้สึกยังไงกับการที่แบบเออเรามาทำงานอันนี้ในรอบห้าปีเนาะ
ค่ะ
แล้วเราออกรถเลย ก่อนหน้านี้ก็คือมีรถแล้วนั่นแหละนะคะอันนี้ก็ประมาณว่าซื้อเพิ่มนะคะนิดหน่อยพี่ถามหน่อยทำไมคนเราเนี่ยบางคนแบบเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเนาะเขาก็มองว่ารถคันเดียวก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคุณดูสักนะอันนี้เราคิดยังไงแบบอืมเราซื้อเพิ่มกับสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ หนูว่าคือรถเก๋งมันประโยชน์ใช้สอยมันน้อยอะค่ะ
อืม อ่า
อันนี้มันแบบบรรทุกขนของได้เยอะไง
อ่า
แล้วช่วงนี้แบบครอบครัวก็มีของเยอะเวลากลับบ้านต่างจังหวัดทีนี่แบบขนอย่างเดียวเลยค่ะ
เออ เออไม่ต้องพูดถึง
ค่ะแค่รถเก๋งนี่ใส่เสื้อผ้าไม่พอนะพี่
ใส่ไม่พอนะจ๊ะโอ้
กลับบ้านนะ
เนาะ
แล้วกลับมาต้องขนข้าวสารมาอีก
เออเนี่ยแหละนะ
ขนข้าวสารแบบเวลาคนที่บ้านนะคะเวลากลับต่างจังหวัดไปอ่ะ
อ่า แสดงว่าที่บ้านทำข้าวเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ที่บ้านทำนาแต่ละปีกลับบ้านก็แม่ก็ขนมาเลยแม่ก็จะ
ที่บ้านทำนา พ่อแม่ขนให้มาเลยไม่ต้องมาซื้อข้าวกินเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหเหมือนพี่พี่คนนั้นนะลูกค้าแล้วอยู่สุรินทร์ เออ อ๋อเพื่อนดิวก็ได้ข้าวกลับมาเหมือนกัน
อืม
ค่ะกลับทีไรมีแต่ข้าว
อุ้ยดีจังเลยเนาะแล้วได้ข้าวปลูกเองเนาะปลอดสารด้วยออร์แกนิกด้วยเนาะพันธุ์อะไรอะเป็นข้าวหอมไหม
ค่ะ
หอมมะลิ
เป็นข้าวหอมมะลิ
หอมมะลิ
อ่า
รอบนี้เอากลับมาเยอะไหม
ก็ประมาณเขาเรียกว่าอะไรถุงปุ๋ยห้าถุงปุ๋ยอ่ะพี่มัดเต็มอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอถุงนึงเดี๋ยวพี่ขอถุงนึง <laughs> พี่ถามไม่ใช่อะไรจะขอถุงนึง
เออเส้นนี้ผ่านตลอด
เหรอเอาไหมล่ะ
ใช่ค่ะหมายถึงว่ากลับบ้าน
สักถุงนึงไหมล่ะ
พี่กี้บอกไม่ละ
ไม่ใช่
ก็
เดี๋ยวหนูแวะเอาให้
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่จะขอซื้อสักถุงนึงชอบเป็นลูกข้าวสารเนี่ยบางทีมันมีหลายประเภท
อ๋อ ใช่ค่ะ
แต่อย่างที่ที่เราไปส่งพี่พี่หลักชัยเนาะที่แกให้มาเนาะก็เป็นเหมือนพวกปลอดสารพิษตลอดเลยก็ถือถ้าข้าวหอมปลูกเองบ้านๆเนี้ยคือน่ากิน
ค่ะ ใช่
ก็จะชอบไงชอบเป็นการส่วนตัว
ข้าวหอมข้าวหอมสุรินทร์ด้วยนะคะ
ข้าวหอมสุรินทร์ด้วยใช่ชื่อดัง
ใช่ สุรินทร์ก็คือมันมันดังเรื่องข้าวมันหอมด้วยค่ะ
อ่า ใช่เอามานะ
ค่ะ
ถุงนึงนะ แล้วเดี๋ยวเก็บตังค์นะป้อมยามเดี๋ยวยิบจัดการให้นะคนดูสับบอกว่าจะให้ฟรีดีไม่ให้ฟรีดีวะได้ไม่ได้เอาไงดีนะคะอยากลองชิม
ได้
ข้าวเหนียวดีไหม
ข้าวเหนียวไม่ได้ทำอ่ะ
ข้าวเหนียวไม่ได้ทำทำแต่ข้าวสวยเนาะข้าวสารเนาะโอ้ดีนะนั่นน่ะที่บ้านธรรมชาติสุดๆเลยไหม
ใช่ ธรรมชาติ
เนาะ
ทำนาเลี้ยงวัวค่ะที่บ้าน
เออทำนาเลี้ยงวัว
อืม
แล้วเราคิดว่าเราจะอยู่นครปฐมอีกนานไหม
ก็อยู่ไปเรื่อยๆค่ะ
เนาะเรื่อยๆเก็บตังค์ไปก่อน
ใช่ค่ะ
นะก็ไม่รู้ว่าอยู่แค่ห้าปีออกรถป้ายแดงคันหนึ่งอะ
อยู่จนแบบ <laughs> อยู่จนแบบไม่มีงานทำไปเลยอะค่ะคือแบบให้เขาไล่ออกไปเลย
เออ ให้เขาไล่ออกไปเลยเจ้านายค่ะ
ใช่
นิดหน่อยบอกอยู่ยาวๆนะคะเดี๋ยวเพื่อเจ้านายผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะอยู่กันยาวๆนะคะไม่ต้องกังวลอย่างอย่างที่บอกกันเนาะแบบบางทีอยู่ต่างจังหวัดเราเข้ามาเหมือนได้มีโอกาสได้มีอาชีพเนาะเราก็จะทำดีที่สุดอยู่แล้ว
ค่ะ
เนี่ยค่ะอย่างที่บอกนี่ล่าสุดลูกค้าพี่กิฟนะอยู่จังหวัดอะไรคนที่โทรมาคืนนั้นอีสานเหมือนกันแต่ไปทำอิสราเอลเขาก็บอกว่าไม่ได้อยากกลับเลยนะก็อยากแบบทำทำทำจนกว่าจะไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกค่ะทุกอาชีพมีคุณค่านะคะ
อ๋อ
ตั้งใจทำงานนะคะตั้งใจเก็บเงินนะคะแล้วก็มาทำอะไรนะคะมาออกรถป้ายแดงนะ
ค่ะ
<laughs> อยู่ตั้งนครปฐมเจอคลิปคือเรียกว่าต้องเปรียบเทียบผ่านมาแล้วตั้งหลายโชว์รูมร้อยโชว์รูมดูเจอพี่กิฟช่องทางไหนมานะ
YouTube
อ่ะ YouTube เนี่ยแน่แน่นอนว่าไม่ได้เห็นพี่กิฟคนแรกแน่นอนทำไมถึงเลือกเซลล์พี่กุ๊กกิฟคะใครเห็นก่อนใครเห็นพี่กิฟก่อน
หนูชอบแบบ
อ่า
อัธยาศัยดีแล้วก็แบบคือแล้วคือหนูอะเป็นคนที่ชอบแบบว่ารถแต่งชอบรถแต่งพอมาดูอ่ะพี่กิ๊ฟเป็นเซลล์ที่ว่าแต่งให้จบอะไรอย่างนี้ไง
อ่า อ่า ใช่แต่งให้ครบเลยใช่
ก็เลยชอบตรงเนี้ยเพราะคือคือไม่อยากจะไปแต่งเองอ่ะมันก็เสียเวลาก็ให้จบจบที่ศูนย์เลย
เนาะ อ่า เออ จบที่ศูนย์เลยและที่สำคัญพี่กิฟแจ้งไปแล้วว่าเรามีการรับประกันด้วยนะคะในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะคะก็คือดูแลให้ทั้งหมดเลยนะคะคุณลูกค้าทางบ้านไม่ต้องกังวลใจนะว่าเฮ้ยแต่งไปมันจะขาดประกันไหมหรืออะไรนะคะคือไม่ต้องนะคะคือแจ้งคุ้มครองให้ทั้งหมดแล้วก็พี่กิฟก็ได้อธิบายให้คุณรู้สักและก็น้องนิดหน่อยนะคะฟังเรียบร้อยไปแล้วเพื่อให้เกิดความสบายใจว่าเฮ้ยรถแต่งอ่ะแล้วมันประกันขาดไหมไม่ขาดนะคะก็คือต้องแจ้งลูกค้าทางบ้านไว้ตรงนี้นะคะอ่าและเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเป็นไงถึงได้แบบตกลงปรงใจเลยโทรเลยวันนั้น
ใช่ ค่ะ
อ่าเพราะว่าแต่งรถให้
ก็ ใช่ค่ะ
แค่นั้นเอส
ก็ก็
ยาใส่ดีด้วย
ใช่ค่ะอัธยาศัยดีแล้วก็คุยแบบมันมัน
อ่า
อะไรนะ
ถูกใจถูกใจ
มันถูก มันถูกใจอ่ะเนาะไม่รู้จะว่ายังไงคือชอบอะค่ะชอบเซลล์คนนี้
เออ เนาะถูกใจพี่ก็ต้องดีใจนะคะเพราะว่ารถนั้นนะคะน่ารักมากนะคะกรุ๊ปที่จองรถมานะคะเพราะว่าชื่อเขาคล้ายๆกันหมดอันนี้คุณนิดหน่อยใช่ไหมคะวันก่อนนั้นคุณนกน้อยนะคะแล้วก็มีคุณน้อยนาอีกนะคะคือว่าเซลล์เนี่ยงงนะคะชื่อลูกค้าน่ารักน่ารักนะคะไม่รู้ว่าค่ะหน้ามืดตามัวอยากได้อะไรให้รับจองอย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่าชื่อลูกค้าน่ารักเหตุผลแค่นี้เองนะคะวันนี้นะคะพี่กิมก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสดูแลรถคันที่สองของครอบครัวคุณอดุลศักดิ์นะคะคุณอดุลศักดิ์มีอะไรจะบอกพี่กิฟไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะนำหน้าหวานๆไปวันๆนะคะคนนี้นะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณนะคะที่แบบเลือกพี่กิฟดูแลนะคะให้โอกาสได้ดูแลรถคันที่สองครอบครัวนะคะก็ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโตโยต้าไปแล้วไม่มีอะไรมากค่ะคันนี้ขอให้นะคะน้องๆขับไปทางไหนนะคะมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขมีแต่เงินมีแต่ทองขนของได้เยอะๆนะคะขนข้าวได้เยอะๆเลยนะคะให้มีแต่รอยยิ้มตลอดการเดินทางนะคะขอบพระคุณนะคะที่เลือกพี่กุ๊บกิ๊บดูแลนะคะแล้ววันนี้นะคะน้องๆเนี่ยยังมาจากนครปฐมนะคะและคุณลูกค้านะคะอยู่จังหวัดอะไรกันนะคะจะไม่ซื้อรถกับเซลล์กุ๊บกิ๊บเนี่ยจะอดใจไหวหรอคะเน้นย้ำต้องโทรนะคะโทรพี่รับเร็วมานิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบ รับเร็วค่ะ
ถ้าไลน์ตอบไวไหม
ถ้าไลน์ก็ไม่ได้เร็วเท่าโทรค่ะถ้าโทรนี่จะเร็วมาก
ใช่บอกแล้วค่ะเออเนี่ยค่ะถึงบอกว่าต้องเน้นโทรนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ดนะคะกุ๊บกิ๊บมีเบอร์เดียวนะคะอ่ะอีกนิดนึงลูกค้าทางบ้านถามกันมาเยอะตัวจริงตรงปกไหมคะนิดหน่อย
สวยกว่า สวยกว่าในคลิปเยอะเลยค่ะ
อ้วนกว่าไหมคะ
ไม่ค่ะ
อุ้ย
ก็คือดูในคลิปเหมือนพี่จะอวบๆแต่มาดูตัวจริงหน้าเล็กๆอ่ะ
อ่าตัวจริง อุ้ยเอาผมปิดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเติมน้ำมันให้เคสนี้เต็มถังเลยนะดีวันนี้ดีใจนะคะลูกค้าชมปลื้มนะคะวันนี้วันดีค่ะเห็นไหมวันนี้ลูกค้ามาออกรถกันเยอะมากเลยนะคะวันดีจริงๆนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะวันดีๆนะคะเซลล์ดีๆก็คู่กับลูกค้าน่ารักนะคะอย่าเลือกเซลล์ผิดนะคะชีวิตเปลี่ยนนะคะถ้าเลือกเซลล์ดีเราก็จะมีรอยยิ้มกันในวันรับรถแบบนี้นะคะของแถมครบเต็มจำนวนแน่นอนนะคะไม่มีบิดพลิ้วไม่มีตุกติกนะคะจริงไหมคะ
จริงค่ะ
นิกกี้ไม่ได้บังคับให้ลูกค้าพูดนะคะอันนี้เสียงลูกค้าการันตีเนี่ยดังที่สุดแล้วค่ะวันนี้พวกเราสามคนนะคะไปแล้วนะคะขออนุญาตไปรับรถนะคะแล้วก็เดี๋ยวรถน้องๆนะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นคลิปโชว์ให้นะคะว่ารถน้องจะสวยขนาดไหนนะคะกับคันนี้นะคะคุณอดุลศักดิ์คนนิดหน่อยจังหวัด จังหวัด
นครปฐม
นครปฐมนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายด้วยกันเลยลูก <laughs> โอเคขอบคุณค่ะนี่